มะเขืออ่อนน่าทาน น่าเอาผัดเผ็ด <laughs> ผัดเผ็ดอร่อยอร่อยทุกคน ไม่งั้นก็แกงเขียวหวานเนาะ เขาบอกน้ำพริกกระปูทุกคน ลองดูก่อนนะ มาทานด้วยกันค่ะ <laughs> มะเขือก็ อ่อนนะทุกคน อืม ดาวละ พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆ อืม ดาวละ พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆ เนื้อค่ะแกงอ่อม แกงอ่อม วันนี้มีน้ำพริกกระปูกับผักกาดนะคะ มะเขือค่ะ อร่อย <laughs> มะเขือก็ อ่อนนะทุกคน <laughs> มะเขือก็ อ่อนนะทุกคน วันนี้เงียบจังนะคะทุกคน เงียบไม่ค่อยมีเพื่อนเลย หรือว่าเพื่อนไปทำงาน <laughs> วันนี้เงียบจังนะคะทุกคน เงียบไม่ค่อยมีเพื่อนเลย หรือว่าเพื่อนไปทำงาน <laughs> วันนี้เงียบจังนะคะทุกคน เงียบไม่ค่อยมีเพื่อนเลย หรือว่าเพื่อนไปทำงาน <laughs> อร่อย กระปูจริง คอนเทนต์รอบกายก็ไม่รู้จะหาอะไรทุกคน นอกจากทานข้าวเนาะ ทานข้าวนี่แหละ ชวนกันทานข้าวดีที่สุดนะคะทุกคนนะ คอนเทนต์รอบกายก็ไม่รู้จะหาอะไรทุกคน นอกจากทานข้าวเนาะ ทานข้าวนี่แหละ ชวนกันทานข้าวดีที่สุดนะคะทุกคนนะ กระปูจริง ขาดไม่ได้หน่อไม้ต้มเนาะทุกคนเนาะ อร่อย อืม ยาวละ พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆ มาทานด้วยกันค่ะ เขาบอกน้ำพริกกระปูทุกคน ลองดูก่อนนะ มาทานด้วยกันค่ะ วันนี้เงียบจังนะคะทุกคน เงียบไม่ค่อยมีเพื่อนเลย หรือว่าเพื่อนไปทำงาน มะเขืออ่อนน่าทาน น่าเอาผัดเผ็ด <laughs> ผัดเผ็ดอร่อยอร่อยทุกคน ไม่งั้นก็แกงเขียวหวานเนาะ อร่อย เนื้อค่ะแกงอ่อมแกงอ่อม วันนี้มีน้ำพริกกระปูกับผักกาดนะคะมะเขือค่ะ คอนเทนต์รอบกายก็ไม่รู้จะหาอะไรทุกคน นอกจากทานข้าวเนาะ ทานข้าวนี่แหละ ชวนกันทานข้าวดีที่สุดนะคะทุกคนนะ <laughs> ขาดไม่ได้หน่อไม้ต้มเนาะทุกคนเนาะ <laughs> มะเขือก็ อ่อนนะทุกคน มะเขืออ่อนน่าทาน น่าเอาผัดเผ็ด <laughs> ผัดเผ็ดอร่อยอร่อยทุกคน ไม่งั้นก็แกงเขียวหวานเนาะ อืม ยาวละ พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆมะเขืออ่อนน่าทาน น่าเอาผัดเผ็ด <laughs> ผัดเผ็ดอร่อยอร่อยทุกคน ไม่งั้นก็แกงเขียวหวานเนาะ มาทานด้วยกันค่ะ เนื้อค่ะแกงอ่อมแกงอ่อม วันนี้มีน้ำพริกกระปูกับผักกาดนะคะมะเขือค่ะ อร่อย มาทานด้วยกันค่ะ อืม กระปูจริง <laughs> มะเขือก็ อ่อนนะทุกคน อืม ยาวละ พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆ ขาดไม่ได้หน่อไม้ต้มเนาะทุกคนเนาะ <laughs> อืม กระปูจริง <laughs> อร่อย อืม ยาวละ พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆ มา ทานข้าวเย็นกันค่ะทุกคน วันนี้ชวนทานข้าวเย็น